การมอบงานบริการที่ดีที่สุดถือเป็นภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งของ พี อี เอ ค่ะ การเปิดสำนักงานเพิ่มในจุดต่างๆ ที่มีผู้ใช้ไฟจำนวนมาก จะช่วยให้งานบริการรวดเร็วทั่วถึงยิ่งขึ้น ล่าสุดที่จังหวัดขอนแก่น เปิดตัวสำนักงานสาขาย่อยเพิ่มเติม ที่สำคัญจังหวัดขอนแก่นไม่ธรรมดานะคะ เป็นจังหวัดที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไม่เป็นสองรองใครทีเดียว ไปติดตามพร้อมข่าวอื่นๆ รอบรั้ว พี อี เอ ค่ะ
พี อี เอ จังหวัดขอนแก่นขยายงานบริการ รองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษ เปิดสำนักงานสาขาย่อยอำเภอท่าพระ เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายพลชัยกุลประกอบลาภ ผู้จัดการ พี อี เอ จังหวัดขอนแก่น สอง มะลิวัน เป็นประธานพิธีเปิดสำนักงาน พี อี เอ สาขาย่อยตำบลท่าพระ โดยมีนายพีรวัฒน์สุวรรณปักศรี ผู้ช่วยผู้จัดการเป็นผู้กล่าวรายงาน พี อี เอ มีนโยบายยกระดับงานบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ใช้ไฟได้รับบริการที่ดีที่สุด การจัดตั้ง พี อี เอ สาขาย่อยตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น จะช่วยลดความหนาแน่นการให้บริการที่ พี อี เอ ขอนแก่น ยกระดับมาตรฐานการให้บริการที่รวดเร็วคล่องตัว ทำให้ดูแลผู้ใช้ไฟฟ้าได้อย่างทั่วถึง สร้างความพึงพอใจแก่ผู้ใช้ไฟฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จังหวัดขอนแก่น มีแผนงานที่จะพัฒนาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง สู่ เอ อี ซี มีโครงการต่างๆเข้ามาลงทุนจำนวนมาก การพัฒนางานบริการของ พี อี เอ จะมีส่วนช่วยสนับสนุนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นต่อไป พี อี เอ สาขาย่อยตำบลท่าพระได้รับโอนผู้ใช้ไฟฟ้าจำนวน แปดพันสองร้อยสอง ราย ผู้ใช้ไฟฟ้ารายใหญ่จำนวน สิบเจ็ด ราย ของ พี อี เอ จังหวัดขอนแก่น มาอยู่ในความรับผิดชอบของ พี อี เอ สาขาย่อยตำบลท่าพระ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด